ก็โอเคก็สวัสดีครับผมเช่นเคยนะผมเกมไมทัศน์วันนี้ครับ ผมจะมารายงานข่าว Roblox <gasps> วันนี้ครับเมื่อกี้ผมอัดไปแล้ว อันเนี้ย ผมพูดจริง ๆ ผมอัดไปแล้ว แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นไหมครับ ผมเนี่ยเผลอลบ ไอ้ที่อัดไปเว้ยคือผมก็เสียใจตอนนั้นอะ โคตร sad อะคือ อะคุณลองคิดดูดิอะ คือแบบอะไรก็ไม่รู้อะคือคุณลบไปแล้วอะ แล้วแบบผมต้องมาอัดใหม่หมดเลยอะเอาผมก็รีบ อัดเลยแล้วกันนะผมนะ โอเค นี่เป็นห้องผมนะแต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 ะแล้วกัน โอเคนะ ผมจะรีบอัดนะ เพราะว่าหัวร้อนนะมึง <laughs> หัวร้อนโอเคนะข่าวแรกคือ อาร์ บี Battle ของใหม่ ก็คือของป๊อปคอร์นนะผมนะ ของป๊อปคอร์นนี้จะเป็นของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เหมือนเป็นไอเทมใหม่ของ อาร์ บี Battle น่ะ นะผมนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอายังไงนะผมนะ โอเค ข่าวที่สองครับผมนะก็คือ ชานองเป็นผู้ชนะ อาร์ บี Battle นะผมนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะ ต่อไปก็คือการกลับมาของทุกๆไอเทมนะผมนะก็คือ ไอเทม พวกหน้ากากหมี ไอเทมพวกนี้มันจะกลับมาให้มาดีๆอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีวี่แววที่จะมากขึ้นด้วยนะครับผม ก็ โห ดีมากเลยนะครับผมนะ ต่อไปนะเป็นโหมดระบุประเทศนะผมนะ เป็นโหมดใหม่ จะเข้ามานะครับผม นะคุณคิดยังไงถ้าดี คุณกดไลค์ถ้าไม่ดี คุณ เฉยๆนะ โอเคครับนะ ถ้าไม่ดีครับผมนะ คุณกดติดตามไม่ดิ ถ้าไม่ดีคุณเพิกเฉย ถ้าคุณไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจติดตามผม สองต่อไปครับนะ Roblox เข้าสู่อันดับสองของผู้เล่นเยอะสุดอันดับสองครับผมนะ ก็คือเป็นผู้เล่นมากที่สุดอันดับสองครับนะ เข้ามากสุดเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้าห้าพัน ล้านวิวนะผมนะ เป็นอะไรที่แบบเก่งมากๆเลยนะผมนะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ การกลับมาของของ Wonder Woman นะผมนะไออีเวนต์บ้านี้อีกแล้วนะผมนะ อีเวนต์ เขาเรียกว่าอีเวนต์บ้านะผมนะ อีเวนต์ที่ไม่มีอะไรเลยนะผมนะ น่ารำคาญมากครับอีเวนต์เนี้ย ต่อไปมันโค้ดใหม่ของ ไอ้เจ้าตุ๊กตุ่นเนี้ยผมนะนี่ที่ผมให้ดูเนี่ย เนี่ยโค้ดใหม่นะผมนะไปสามารถไปเติมได้ โค้ดก็คือ Roblox TikTok นะครับผม ต่อไปนะ Roblox ผิดพลาดหักค่าขายทีเชิ้ตหนึ่งร้อย Robux โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะผมนะ ก็คือไม่ได้ตั้งใจก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจ คือหักค่าเสื้อไปร้อย Robux นะผมนะ ก็คืออาจสมมติว่าเราค่าเอาซื้อเสื้อมา คนขายได้ได้เงินสมมติว่าผมขายเสื้อตัวเนี้ย ร้อย Robux ทีทีเนี้ย คนมาซื้อ ผมก็เนี่ยผมก็ต้องได้ร้อย Robux แต่ Roblox ไม่ได้ตั้งใจ ไปหักร้อย Robux นั้นทิ้งก็คือเราไม่ได้ตังค์กันแหละ ว่างั้นเถอะ โอเค ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ปีหน้าไม่จำเป็นที่ต้องใช้พรีเมียมก็สามารถสร้างเสื้อ หรือทำชื่อเสื้อขายเองได้นะหรือซื้อคาแรคเตอร์อะไรก็ได้นะผมนะผมจะขายสักห้า Robux ไอ้กันตัวเนี้ย น่าจะเท่ดี ส่วนตัวนู้นผมจะขายสัก สิบ Robux อ่ะ ซื้อกันหน่อยนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อาจจะสั้นนิดนึงครับ ผมขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเหนื่อยพูดเยอะมากครับผมนะตอนนั้น แล้วเผลอลบไฟล์ทิ้งเคลียร์ เคลียร์ไฟล์นะครับผมนะขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ส่วนนี้ผมขอตาลัวตาลาไปก่อน สวัสดีครับ